อาจารย์
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสมองสุบอน
ผู้เพิ่นมีดอกความหู
ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามแมลงพี่น้อง
นางน้อง นาง
<laughs> อยู่
น้องจึงทน
อยู่เจไผเจมันพี่น้องเอ้ย
มาเฮียนลำดอกน้ำเพิ่น
สิยับมาใกล้ๆเออ
ดอกน้ำ
โอ้คือนั่งมุมไผมุมมันฮะก็สิมานั่ง
เพิ่น ละขอแห้งใจ
<laughs>
พี่น้อ
อุ้ย ตกใจเด้
ง
มีแต่คนงามๆ
เสียเอาไว้
<laughs> คนหลายซื่อๆบ่อนเขาเจ้าบ่ได้มาซื้อซอยเนาะ
อย่าปล่อยวาง เด้อแฟน
จักซื้อทางใดทางยา
แฟน เอ้ยโอ้
เพราะว่าหลายแต่มุมนั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โอ้ โอ้
คนน่ะหลายสมควรเลย
ละนาม
เอายังบ่
สิบนิ้วของเท้าของวงตา คุณครูบาอาจารย์ผู้แฟนแฟนเก่ากูสกล พี่น้องเอ๋ย
จักหน่อยแม่น้องแก้มบุ๋มสิพาย่างพี่น้อง
ในนามสื่อของท้าวสื่อว่า
พาย่างไปเบิ่งคนว่าหลายหรือหน่อยเนาะตอนนี้กำลังลำกำลังโศก
แก้วมงคล แก้วมงคลก็ได้อาศัยอยู่น้ำพระมเหสี สื่อว่า
ได้ขายบ่หรือบ่ได้ขาย
พระมเหสีจันทา และกาโสธา แต่ว่า แก้วมงคลนี่ ก็เป็นคนหลักคนรวย เป็นคนมีเกียรติศักดิ์ศรีสะเด้ แต่ว่าแก้วมงคลก็ โอ้แต่งตัวรอดเลย
แม่น้องแก้มบุ๋มสิพาพี่น้องย่างเบิ่งพี่น้อง
สบายดีแก้วมงคล
อ้าย
คนหน่อยหรือคนหลายพี่น้อง
มีหยังสิว่าเบิ่ง
เอา นี่ที่แก้วมงคลเอิ้นโตขึ้นมาเมื่อนี้ แก้วมงคลมีเรื่องสิมา ว่าสุโตฟังสะเด้
ว่าจะหาพ่อหาแม่สบ
ตอนนี้แก้วมงคลหูบ่ นับตั้งแต่ บักแก้วกุมารใหญ่โตขึ้นมานี่ นี่ เสด็จพ่อเสด็จแม่นี่มีแต่หางแต่หอจักมันปันไอ้สิใส่ สิปันมุนปันมั่งมันอยากได้เลยเด้
จัดการมาเลยนะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้มือนี้เขาต้องหาวิธี เขาต้องหาวิธีจัดการมัน
มาคนน่ะรถออกมานั่งฮอดทางเที่ยวพี่น้องไอ้รถ
มันเป็น จัดการแบบไหน
เดี๋ยวได้ยินข่าวว่าพ่อแม่นี่
ไผมาก็ไปบ่ได้เลย
สิเข้าไปในเมืองในนา
เพราะว่าคนหลายเนาะหลายแฮง
หลังจากพ่อแม่เข้าไปแล้วนี่ เขาจัดการ ไล่มันหนีออกจากเงื่อนจากซ่านไปเลย
ได้เลย
เข้าใจบ่ หลังจากไล่ไปแล้วนับตั้งแต่ทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทอง นับตั้งแต่ มุ่นมั่งสังขยาเขากับสีได้เป็นไงเสน่ห์
ป้า หัวคน
เป็นฉัน โอเค
คันสันเขากับข้าวไปเนาะ
ไปไปกันดีกว่า
เอาหมอไม้ประหลาดแดงด้วยอาจารย์เด้อ เฮ้ย
ฮัลโหล
คุณน บแดง กำลัง กำลังมาเนื้อ ที่อาย ส่ง ละมอบให้แม่สมยง ดำรง ความ รักไว้อย่าไหลเหล่าบัญหาโส และพี่ขอฝากให้เจ้า และพี่ขอฝากให้เจ้า ตามเมื่อ ละงามไกล เบิดอะไรให้นางหัวเนื้อ ส่งคืน อย่ารอ สา
เฮาสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งพี่น้อง คนน่ะหลายหลายวางนั่นเนี่ยคือรถติดนี่พี่น้องเอ้ยคนหลายแฮง แต่ว่าขายของก็บ่ค่อยดีพี่น้องมันคนหลายคนขาย สองปีกข้าง ความความไกลความยาวน่ะได้เป็นกิโลบ่ อันนี้ห้าน คนรู้จักกันพี่น้องเอ้ยบ้านใกล้กันบ้าน บ้านเดียวกัน เฮาสิพาพี่น้องเลาะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ คนหลายหลายพี่น้อง ไปถามหนี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเซ็นเบียร์มื้อก่อนเนี่ยเขาเจ้ายังบ่จ่าย ว่าได้ได้แล้วมื้อนี้นะ ฮะ เออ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  มันบ่มีเงินทอนเขาเงินน้อยบ่มี เอาเงินน้อยเด้อไปให้เด้อ
คนไหนก็สั่งจอง ส่งคืนมา ขึ้นมาบ้านเดือนสันเก่าขึ้นมาบ้านเดือนสันเก่าเห็นแต่เจ้าแต่แดนใส่กันน้องให้คิดพอละคนสองเด้อนะให้คิดพอละคนสองเด้อนะมาจะมาเอาใส่ส่งคืนเด้อน้อง ให้ส่งคืนอย่ารอสา
หัวคนน่ะโพดโพพี่น้องเอ้ยจนบ่มีหม่องนั่ง
บัดนี้ผู้ฟังเอ๋ย หันมาจ่าบอนบันกำปลายมาเหสีหน้ากองเก่าคือจันทาสื่อแสดงอยู่ในเรื่อง ถึงเวลาสิไปเว้าไขนิทานต่างต่อให้พ่อแม่พี่น้องฟังนางเว้ากล่าวขาน ติดตามกับมเหสีจันทามอบบทบาทการแสดงแก่นางเอกสาวเสียงดีมานี่หน่อยเยี่ยมวิไลมอบให้ เอาเกินในในอาจารย์ แต่งตามใจเม เสียงดำเนินเนาะพี่ผู้หญิงเด้อ เอาเกินเกินบักลา อย่าซา ขออภัยเด้อพี่น้องนักเสียงก็หมอลำบอกเข้าใจ ขนาดว่าบอกได้นี่ อย่าซาได้อลูกเด้อ
เพลงละล้อน้ำแข็งได้อยู่บ่วะ ขายดีแท้เนาะ สิพาเลาะมุมมุมทาง ทางออกเมื่อทาง บ้านเวิ้นคูนพี่น้องเอ้ย ทางบ้านเรามักหูดเนาะ แม่น้องแก้มบุ๋มสิพาเลาะมุมนี้บัดนี้ คนขายหลายเลยหน่อยพี่น้องให้เบิ่งนำกันเลย หลายแฮงพี่น้องหลายแฮง เจ้บัดสิเมื่ออย่าลืมมาซื้อซอยเด้อ อย่าลืมมาซื้อซอย <laughs> แม่น้องบุ๋มหั่นเด้จำได้อยู่เบิ่งอยู่คลิปนะ
ผู้ใดเนาะนี่นะ
เฮาเป็นเอื้อยนางนาด
อ๋อ
เออ แม่น
อ๋อเที่ยวพ่อเขาอยู่บ้านบ้านนั่น
แม่นแม่นแม่น
สบายดีผากซ่องเลยนะคะ เจนาตาลีผ้าแซ่บ
โอ้ยผู้นี้ก็คือกันนะเด้อ <laughs> อิ๊ว
เป็นตะกีบแต่ไปที่ถ่ายหมอลำไป
ไปไปไปหน้าห้านบ่
เออนะฮะ
เจอกันเด้อ
จ้าจ้า
เออเออเออ ว้ายแม่นผู้ใดมาขายของหมอกแข่งแม็กอย่างนี้นะ เฮ้อ แม่เจ้าคืออยู่ไกลถ้าคือบ่อยู่น้ำซุมเฮานะหัน
ได้
แล้วสายเจ้าของเจ้ามาเท่านี้
ยังแล้วอยู่โลด
เออ ได้ขายอยู่ มันมืดมันบ่เห็นหุ่งว่ะ
มันมีหม่องลงแล้วเด็กจังมา
โอ้ยโตอันเดียวนี่ล่ะบ้า
ผู้ใดเนาะเคยเห็นอยู่นะ
<laughs> สิมาใหญ่โอ้ยมาขายลูกศอกลูกซีด นี่ด้านทางไปบ้านเรามังหูเด้อพี่น้องเด้อทางเวิร์นคูนเด้อคลิปนี้เฮาก็สิขอเก็บภาพไปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี